สวัสดีกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กับผม บิ๊กทรทอสนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ CBR 250 ในที่อินโดนีเซียกันนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับรูปภาพก็มีน้อยนะครับ ต้องขออภัยกับทุกคนด้วยนะครับ CBR 250 RR ที่อินโดนีเซีย ก็มีสเปคเหนือชั้น จาก เดิมอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเก่า 2014 2015 ถือว่าแตกต่างกันอย่างมากนะครับ ซึ่งตัวเก่านั้นจะมีเพียงหนึ่งสูบนะครับ แต่ตัวใหม่นั้นมีถึง 2 สูบ นะครับ แล้วก็ให้พละกำลังแรงม้าที่ เยอะกว่าเดิมมากนะครับ แล้วก็รูปโฉม ก็สุดยอดมากนะครับสำหรับตัว นี้ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า ก็ผมเชื่อว่าเลยแหละว่ามีหลายคนที่ชอบ รูปร่างของมันนะครับ ก็คือรูปร่างของมันนี่สุดยอดมาก สวยงามกันเลยทีเดียว ส่วนราคาเข้าไทยนะครับ ก็น่าจะประมาณ 190,000 บวกลบนะครับ ก็ต้องติดตามกันดูอีกครั้ง แต่เข้า ไทยนั้นน่าจะเป็นตัวประมาณ 300 ซีซีหรือว่า 350 ซีซีนะครับ เพื่อแข่งขันกับ Ninja 300 และ YZF R3 นะครับ และ ค่ายอื่นๆนะครับ อย่างเช่น KTM นะ เพื่อจะได้ต่อกรกับเขาไว้นะครับสำหรับวันนี้จบคลิปครับ